สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ และสำนักงานเกษตรอำเภอลับแล ร่วมจัดงานโครงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ตำบลไผ่ล้อม อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ภายใต้โครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร ตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับห้าสิบเก้า มาตรการที่ สี่ โดยกลุ่มเกษตรกรได้รับงบประมาณ สองล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท โดยได้รับเกียรติจากนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวเปิดงาน และนายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวรายงาน ทั้งนี้มีหน่วยงานราชการ อำเภอลับแล อบต.ไผ่ล้อม เทศบาลทุ่งยั้งเกษตรกรตำบลไผ่ล้อม
ครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับของนักวิชาการเกษตรซึ่งเป็นคน
และประชาชนร่วมงานจำนวนสามร้อยห้าสิบ คน ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเกาะตาเพชร หมู่ สาม ตำบลไผ่ล้อม อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการเยี่ยมชมการดำเนินงานของกลุ่ม และให้กำลังใจแก่เกษตรกรที่มาร่วมงาน
ฉะนั้น